สวัสดีนะคะ วันนี้เราเข้าสู่กิจกรรมบ้านอะไรลูก
บ้านวิทยาศาสตร์น้อย
เย้นะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะครูปอขอถามก่อนเด็กๆ ใครชอบกินน้ำอัดลมบ้าง นะยอมรับแต่โดยดีกินน้ำอัดลมทำให้เกิดอาการอะไรขึ้นคะ
เป็นฟอง
มีอะไรลูก
ปวดท้องแม่
ปวดกระเพาะปวดท้องกระเพาะใช่ไหมแล้วก็มีฟองอย่างแรกเลยในน้ำอัดลมจะมีฟองถูกไหมลูกวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมกัน เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นมีน้ำทำไมน้ำอัดลมมีฟองนะคะ
แต่ก็กินน้ำ
เราจะทดลองกันโอเคไหมลูก โอเคแล้วนะคะ ไปดูอุปกรณ์กันเลยเย้ เด็กๆค่ะ เราทำการทดลองไปแล้วใช่ไหมลูก กิจกรรมที่หนึ่งเอาเมล็ดพืชก่อนเมล็ดถั่วหนูใส่ลงไปในน้ำเปล่าอะไรเกิดขึ้น
ไม่ลอย
มีฟองไหมลูก ไม่ลอย
ไม่
พอเราใส่เมล็ดถั่วลงไปในน้ำโซดาเป็นยังไงคะ
ลอย
ลอยแล้วมีอะไรอีก
มีฟอง
มีฟองโอเคไหม แล้วกิจกรรมที่สองที่หนูใส่หลอดลงไปในน้ำเปล่าเป็นไงบ้างคะ
เป็นฟอง
เป็นไหม
ไม่
ไม่เป็น แล้วเราใส่หลอดในน้ำโซดาเป็นไหมลูก
เป็น
เป็น แล้วหลอดมันเป็นยังไงขึ้นมานิดนึง มันลอยขึ้นมานิดนึง
ลอย
แล้วกิจกรรมสุดท้ายสนุกมากเลยนะคะ ที่เด็กๆบอกว่าที่เด็กๆเอาลูกโป่งสวมลงไปในขวดที่ใส่น้ำโซดาอะไรเกิดขึ้น
ฟองมา
มีฟองแล้วลูกโป่งมันเป็นยังไงลูก
ขึ้นมา
อ๋อ มันขึ้นมันลอยขึ้นมาแล้วถ้าแล้วกวางตุ้งก็สงสัยมาว่าแล้วถ้าเอาน้ำเปล่าแล้วเขย่าลูกโป่งจะขึ้นไหมสรุปลูกโป่งขึ้นไหมลูกเขาใส่น้ำเปล่า
ไม่
ไม่ขึ้นนั่นแหละค่ะลูกมันคือการทดลองนะคะ
สรุปผลการทดลองกิจกรรมเมล็ดพืชเต้นระบำนะคะ ปกติเราจะมองไม่เห็นก๊าซ CO2 หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในขวดโซดาที่ปิดฝาไว้ค่ะ แต่เมื่อเปิดฝาออกมาจะมีฟองก๊าซจำนวนมากลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ ฟองก๊าซนี้ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกอัดด้วยแรงดันสูง ผ่านเข้าไปในน้ำเย็น เมล็ดพืชที่มีขนาดเล็กต้องการฟองก๊าซเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในการดันขึ้นสู่ผิวน้ำทำให้เคลื่อนที่ขึ้นลงอย่างรวดเร็วค่ะ ในขณะที่เมล็ดพืชขนาดใหญ่เคลื่อนที่ขึ้นลงช้ากว่า เพราะต้องใช้ฟองก๊าซจำนวนมากดันขึ้นสู่ผิวน้ำค่ะ แล้วก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมใส่ วัสดุอะไรลงไปจึงลอยขึ้นมา หรือลูกโป่งจะพองขึ้นมาเมื่อเขย่าขวดโซดานั่นเองค่ะ